สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณหนูdk นะคะ วันนี้จะให้มาดูสวนสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าแจมฟางตุงมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ ต้นฟางตุ้งเราปลูกเองดูนะคะทุกคน ดูนะคะ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ดูเด้อจ้า สตรอเบอรี่ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ที่ว่าปลูกตอนนั้นนะคะ นี่ที่ว่าปลูกตอนนั้นนะ นี่นะจ๊ะ อยู่ใน อยู่ในที่ว่าเราปลูกเอาพาอย่างมากันนะจ๊ะทุกคน นี่เริ่มโตแล้ว ตอนนี้อากาศก็อยู่ที่สิบเอ็ดองศา ดูนะจ๊ะ ครั้งแรก เริ่มปลูก หัดปลูกเองกินเองอยู่เมืองนอกก็ต้องทำเองแบบนี้แหละจ้าทุกคน เดี๋ยวจะไปพาไปดูติ้วหูดนะจ๊ะ เดี๋ยวติ้วหูดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะทุกคน มีผักเราก็ปลูก มีมะเขือเทศ มีหลายต้นอยู่ นี่มีพริก มะเขือเทศอยู่ตรงนี้ นี่ฟางตุ้งอยู่ในรังนั้นนะ อยู่ในรังจะเป็นฟางตุ้งนะจ๊ะทุกคน โอ๊ย มือใหม่กล้องจะหมุนหน่อยนะจ๊ะ เป็นแบบนั้นนี่ อยู่ในนี้